สวัสดีครับผม Suksan Used Car ครับวันนี้จะมารีวิวรถ Honda Jazz รุ่น 1.5 RS ปี 2018 ครับจะมีรายละเอียดอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมพาชมรอบคันนะครับ เริ่มจากด้านหน้าครับจะเป็นไฟแบบ Full LED นะครับก็จะมีไฟ Daytime Running Light นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ส่วนของกระจังหน้าจะเป็นแบบชุบโครเมียมข้างหน้าจะมีสีดำ Gloss Black และโลโก้ RS มาให้นะครับ กันชนหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ RS นะครับมีลาย Kevlar ด้วยนะครับ ในส่วนของล้อครับก็จะเป็นขนาด 185/55 R16 นะครับคันนี้ระบบปลอดภัยจะเป็นระบบเบรก ABS ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ล้อแม็กด้านหน้าไม่มีรอยเลยนะครับ ล้อทางด้านหลังนะครับล้อยังใหม่อยู่เลยนะครับ มาดูตัวถังข้างซ้ายกันนะครับคันนี้ก็จะเป็นสีส้มฟีนิกซ์มุก ออกมาในปี 2018 นะครับตัวนี้เป็นสีพิเศษที่ด้านข้าง กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะครับมีหลอดไฟเลี้ยวเป็น LED ส่วนของแถมก็จะมีคิ้วกันศาสตร์เป็นของแท้จากโรงงานนะครับ มือจับประตูตรงนี้ทางเจ้าของเดิมครับติดเป็นตัว Kevlar มาให้พร้อมกับฝาปิดถังน้ำมันนะครับ มีสเกิร์ตด้านข้างตัวนี้เป็นตัวถังที่มีให้มาจากโรงงานนะครับ มาดูข้างหลังกันนะครับคันนี้ในส่วนของข้างหลังก็จะมีเสาอากาศครีบฉลามนะครับมีสปอยเลอร์หลัง มาให้จากโรงงานนะครับโลโก้ RS ไฟท้ายเป็นแบบหลอด LED แล้วนะครับส่วนกันชนหลังเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ RS ที่มีลาย Kevlar นะครับ ในส่วนของโครงสร้างตัวถังทางด้านบนนะครับ เป็นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานไม่มีชนหนักไม่ผ่านน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู โครงสร้างหลังคานะครับ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะครับสีเดิมยังเงาอยู่เลยนะครับ ในส่วนของตัวถังด้านขวาครับจากหน้าไปหลังคันนี้ รอยแทบไม่มีเลยนะครับ สภาพสวยเดิมทั้งหมดเลยครับ ในส่วนของเบาะด้านหลังความพิเศษของ Honda Jazz คือเวลาเราพับเบาะหลังไปแล้วนะครับ เบาะจะแบนราบไปกับพื้น เพื่อเพิ่มห้องสัมภาระให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ สามารถใส่ฟูกที่นอนจักรยานหรือว่า กระเป๋าเดินทางได้หลายใบนะครับ มีขนาดใหญ่มากนะครับ ในส่วนของเครื่องมือแม่แรงครับ มีอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับ ในส่วนของยางอะไหล่ด้านหลังครับ เป็นยางเดิมจากโรงงานหนามยังแหลมอยู่เลยนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งาน ส่วนสีโครงสร้างตัวถังยังคงเป็นสีเดิมด้านๆจากโรงงาน คันนี้ไม่เคยมีการชนนะครับ ซีลจากโรงงานจะเป็นสีครีมแบบนี้เลยนะครับ สำหรับเบาะคู่หน้านะครับคันนี้ก็สภาพใหม่ครับ ตัวความปลอดภัยครับ รุ่นนี้ก็จะมีถุงลม side airbag ด้านข้าง สำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับ เพิ่มมาให้อีก 2 ใบนะครับ ส่วนตัวเบาะครับสามารถปรับขึ้นลงสูงต่ำได้นะครับ มาดูความพิเศษของเบาะทางด้านหลังนะครับ อันนี้สามารถพับ ยกขึ้นไปได้นะครับ เพื่อเพิ่มสัมภาระ ให้สูงขึ้นนะครับ เวลาเราซื้อต้นไม้ที่มีขนาดสูงก็ใส่เข้าไปในห้องโดยสารได้เลยนะครับ สำหรับ ห้องโดยสารตอนหลังนะครับ เบาะจะหุ้มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ สภาพใหม่มากนะครับ ห้องโดยสารกว้างครับ เบาะปรับได้เป็น 60-40 นะครับ สำหรับประตูหน้าขวาครับก็จะมีสวิตช์กระจกไฟฟ้ารอบคัน สวิตช์พับกระจกอัตโนมัติ ปรับทิศทางได้ 4 ระดับนะครับ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งไปเพียง 70,972 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ถือว่าใช้น้อยมากๆนะครับ มาดูออปชันที่พวงมาลัยกันนะครับ ในส่วนของข้างขวาครับก็จะมีปุ่ม cruise control สำหรับควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เวลาขับขี่เดินทางไกลป้องกันการเหนื่อยล้านะครับ ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นปุ่ม multifunction ควบคุมเครื่องเสียงและปุ่มรับสายวางสายระบบบลูทูธที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังครับ ก็จะมีปุ่ม Paddle Shift เวลาเปลี่ยนเกียร์นะครับ สามารถเปลี่ยนที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ มีปุ่มบวกลบทางด้านขวาตรงนี้นะครับ ส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะมีถุงลมแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้านะครับ ตัวคอนโซลครับสภาพสวยมากเลยนะครับ ไม่มีรอยหรือว่าติดกาวต่างๆนะครับ สภาพใหม่นะครับ ส่วนของวิทยุนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ ขนาด 6.8 นิ้วนะครับ มีกล้องมองหลัง ระบบแอร์จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ มีช่อง power outlet ชาร์จแบตเตอรี่มือถือนะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับ สำหรับทางด้านซอกในประตูบานพับด้านขวาครับ น็อตไม่มีรอยไขครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุทางด้านข้างนะครับ เป็นบานพับเดิมทั้งหมด สายไฟต่างๆ ไม่มีสีติดนะครับ ของเดิมจากโรงงานมาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนของบานพับประตูด้านหลังขวาครับ น็อตเดิมไม่มีขยับนะครับไม่เคยมีการถอดประกอบ ตัวสายไฟต่างๆสีดำชัดเจนนะครับ น็อตยึดตัวล็อกประตู น็อตยังคมนะครับ ของเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของโครงสร้างตัวถังประตูหน้าขวานะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้เว้นระยะเท่ากันรูกลมคมชัดเจนนะครับ เป็นรถสีเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ผ่านการชนนะครับ สำหรับโครงสร้างตัวถังด้านขวาครับ เม็ดอาร์คคมชัดเจนนะครับ รถสีเดิมจากโรงงานไม่มีการชนนะครับ ของเดิมสวยๆรูจะกลมคมชัดเจนครับ สำหรับเครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี 4 สูบ 117 แรงม้าครับ วารันตีจะรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบแอร์ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรหากมีปัญหาระหว่างใช้งานสามารถเข้าศูนย์บริการ Honda ใกล้เคียงได้นะครับ สำหรับเครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีการปรับแต่งหรือว่าจูนกล่องใดๆนะครับ ตัวน็อตยังมี mark เดิมจากโรงงานไม่เคยถอดประกอบนะครับ มาดูโครงสร้างตัวถังหน้าซ้ายกันนะครับสำหรับน็อตฝากระโปรงน็อตเดิมไม่เคยถอดนะครับไม่มีรอยไข ซอกในเดิมทั้งหมดนะครับ รถไม่มีการชนหนัก นะครับสีเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คในส่วนของเบ้าโช้คอยู่ครบ น็อตเดิมทั้งหมดนะครับ คานหน้าของเดิมนะครับจะเป็นสีด้านๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการถอดใดๆหรือมีการชนด้านหน้ามานะครับ มาดูฝั่งทางด้านขวาครับ แก้มขวาน็อตไม่มีรอยไขเม็ดอาร์คเบ้าโช้ค เดิมนะครับ ซอกในเดิมทั้งหมด น็อตฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยไขนะครับข้างขวา ส่วนของฝากระโปรงครับ รูกลมคมชัดเจนนะครับอันนี้จะมีสติกเกอร์ ส่วนของตัวเลขตัวถังมาให้นะครับเป็นฝาเดิมจากโรงงานตัวนี้ไม่มีขายนะครับ มีสติกเกอร์มอก.นะครับ เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบเลยนะครับ สำหรับใครครับที่มองหา Honda Jazz รุ่น RS ปีนี้อยู่นะครับสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0955274580 ติดต่อผม Suksan นะครับ สำหรับคลิปนี้ดูแล้วเป็นประโยชน์นะครับ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ